กลับมารับฟังข่าวช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับจากสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ยกระดับการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติสแกมเมอร์และการปราบปรามกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมความเชื่อมั่นของประเทศในระดับนานาชาติพร้อมมั่นใจการตัดอินเทอร์เน็ตจะสามารถลดการถูกหลอกลวงจากคอลเซ็นเตอร์ได้ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากนางสาววงศ์อะเคื้อ บุญศลโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE ฝ่ายการเมืองสัมภาษณ์โดยนันทพัฒน์แสนตุ้มครับ
ค่ะขอบคุณค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในสายกับท่านโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณกิ่งคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมิ้นค่ะ
ค่ะคุณกิ่งคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ท่านนายกได้มีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มข้นกับมาตรการในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสแกมเมอร์และก็คอลเซ็นเตอร์ภายใน3เดือนซึ่งกระทรวง DE เนี่ยในฐานะหน่วยงานหลักในเรื่องนี้เนี่ยจะมีการยกระดับมาตรการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของกระทรวงดีค่ะ ตามข้อสั่งการท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ท่านประเสริฐจันทรรวงทองค่ะ ท่านรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีต่อจากนี้ไปภายใน3เดือนค่ะ เรื่องปัจจุบันกระทรวงดีจะมีศูนย์นะคะ สปอท. หรือศูนย์ AOC แต่เดิมแหละค่ะ ที่จะเป็นศูนย์นะคะ ที่ใช้ในการดำเนินการอย่างเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นการเร่งดำเนินการตรวจสอบบัญชีม้า เส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติได้อย่างเข้มงวดค่ะ รวมถึงมาตรการในการระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ต และประตูอินเทอร์เน็ตใต้น้ำทั้งหมดนะคะ ที่ไปยังหน่วยงานทางการทหาร และความมั่นคงของรัฐบาลกัมพูชาทั้งหมด นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีความร่วมมือกับทางปปง.ในการสร้างมาตรการคว่ำบาตรค่ะ ผู้ที่เป็นอาชญากรข้ามชาติที่พบว่ามีการฟอกเงินนะคะ รวมถึงจะมีการยึดอายัดทรัพย์สินที่โยกย้ายไปต่างประเทศ นี่ก็จะเป็นมาตรการยาแรงใน3เดือนนี้ของกระทรวงดีร่วมกับบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ค่ะท่านโฆษกคะการสั่งตัดอินเทอร์เน็ตที่ท่านโฆษกพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะกับการปิดจุดผ่อนปรนการค้าคาดว่าเนี่ยจะสามารถลดการถูก หลอกลวงลงได้หรือไม่คะ
ค่ะ ซึ่งนะคะการตัดจุดอินเทอร์เน็ตหรือว่าปิดในส่วนของ จุดผ่อนปรนด้านการค้าหรือว่าอาจจะปิดด่านนะคะ ซึ่งจะถือได้ว่ามีส่วนอย่างยิ่งค่ะ ที่จะทำให้ลดมาตรการถูกหลอกลงได้นะคะ ซึ่งสถิติข้อมูล เดือนมิถุนายนนะคะ ที่เราพบว่ามี แนวโน้มที่ลดลงจากเดิมนะคะ 1,300 รายในช่วงที่มีการคำสั่งเปิดปิดช่วงแรกๆนะคะโดยที่วันแรกค่ะที่วันที่ 7 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา
ค่ะ
สถิติการแจ้งความออนไลน์ลดลงมากค่ะเหลือ 900 รายนะคะเพียงการปิดด่านแค่วันเดียวดังนั้นวันนี้การตัดอินเทอร์เน็ตหรือว่าการปิดจุดผ่อนปรนต่างๆต่างเป็นมาตรการที่จะช่วยให้ปัญหาอาชญากรรมลดลงนะคะเนื่องจากหนึ่งนะคะปัญหาการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะในระบบสายที่มิจฉาชีพนะคะแนวบริเวณเขตชายแดนฝั่งเพื่อนบ้านโทรผ่านระบบมือถือค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นการโทรก็ดีหรือว่าการใช้โซเชียลมีเดียในการหลอกลวงประชาชนก็ดีตรงนี้ก็จะลดลงนะคะแล้วก็อีกนะคะประเด็นหนึ่งคือการกดเงินเพื่อนำออกไปนอกประเทศค่ะที่ผ่านบัญชีม้าจะลดลงถ้ามีการปิดจุดต่างๆนะคะเพราะว่าได้มีการเชื่อมโยงระบบธนาคารสถาบันการเงินที่ต้องสแกนใบหน้าดังนั้นถ้าปิดจุดในการที่จะข้ามไปข้ามมาระหว่างสองประเทศนี้ได้ปัญหาการถูกหลอกออนไลน์ลดลงอย่างแน่นอนค่ะ
อืม อืม คาดว่าถ้าเกิดปิดจุดนี้ได้ก็จะสามารถลดการถูกหลอกลวงลงได้อย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ค่ะทราบมาว่าที่ผ่านมากระทรวงดีเนี่ยมีการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่แล้วแหละ ทีนี้ในภาพรวมเนี่ยผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยลดลงมากน้อยยังไงบ้างไหมคะในภาพรวมเลย
ค่ะ ค่ะก็จากมาตรการของกระทรวงดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดการซิมผีบัญชีม้าการลงทะเบียน Sender Name ใหม่เพื่อ clearing SMS นะคะในการส่งที่แนบลิงก์ ก็ทำให้วันนี้ค่ะมาตรการกระทรวงดีนะคะโดยที่เรามีศูนย์ AOC เป็นศูนย์กลางหลักเนี่ยค่ะก็หากย้อนไปดูสถิติข้อมูลนะคะย้อนกลับไปวันที่1มีนาคมถึง31มีนาเนี่ย ปี 2065 ถึงปี 2566 ค่ะพบว่าจะมีการรายงานการถูกหลอกลวงออนไลน์นะคะ 200,000 กว่ารายงานมูลค่าความเสียหายรวมก็ 34,000 ล้านบาทแต่ตั้งแต่มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะหรือ AOC 1441 เนี่ยที่เปิดเมื่อ 1 พฤศจิกายน 2566 นะคะก็ตั้งแต่นั้นมาค่ะจนเราดูมาถึงปี 2518 ในเดือนมีนาคมนะคะก็ได้มีการจัดการคดีมากกว่า 1.18 ล้านคดีแล้วก็มีการระงับบัญชีม้าจากศูนย์ AOC เนี่ยค่ะได้กว่า 521,000 บัญชีนะคะก็เป็นผลทำให้สามารถป้องกันการสูญเสียเงินของพี่น้องประชาชนได้มากกว่า 19,000 ล้านบาทหรือคิดเป็นนะคะความเสียหายที่ลดลงนะคะมากกว่า 42% เลยค่ะ
ค่ะท่านโฆษกคะกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กระทรวงดีได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยค่ะรวมถึงที่มีการปราบปรามแล้วด้วยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภาพรวมเนี่ยมาจากที่ไหนคะเป็นหลักค่ะ
ค่ะก็ภาพรวมหลักๆเลยนะคะก็จะได้รับการร้องเรียนแล้วก็จากข้อมูลการร้องเรียนแล้วก็การสืบสวนค่ะจะพบว่าต้นตอส่วนใหญ่นะคะของคดีอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยมาจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะก็ระแวกเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ประเทศกัมพูชาเมียนมาหรือสปป.ลาวค่ะก็ทางนี้ทางนั้นค่ะศูนย์ AOC 1441 ก็จะมีบทบาทนะคะในการที่เป็นถังกลางข้อมูลเป็นหับกลางในการประสานข้อมูลค่ะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลธนาคารปปง.นะคะกลต.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะมารวมไว้เป็นหับกลางจะได้เป็นศูนย์ในการติดตามเส้นทางการเงินแล้วก็บัญชีม้าของประเทศเพื่อนบ้านนะคะได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็เป็นมาตรการเชิงรุกค่ะ
ค่ะ ช่วยย้ำเตือนคนไทยค่ะท่านโฆษกคะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยจะทำอย่างไรไม่ให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงและถ้าไม่มั่นใจว่าจะถูกหลอกลวงเนี่ยต้องโทรไปที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ขอนำเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะว่าวันนี้นั้นการหลอกลวงของมิจฉาชีพออนไลน์เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนะคะแต่นะคะกิ่งก็ขออยากย้ำเตือนทุกท่านว่าให้ยึดหลักนะคะ4ไม่ค่ะคือไม่กดลิงก์ไม่เชื่อไม่รีบและไม่โอนนะคะหากพบเห็นเหตุการณ์ที่ดูผิดปกติมีเบอร์โทรแปลกๆที่เสนอเงื่อนไขนะคะผลตอบแทนที่สูงเหลือเกินนะคะให้เอะไว้ก่อนเลยค่ะเพราะปัจจุบันนั้นนะคะไม่มีอะไรที่ได้มาได้ฟรีๆหรือนะคะมูลค่าสูงที่ได้มาง่ายๆดังนั้นหากมีเหตุการณ์แปลกๆให้เอะไว้ก่อนนะคะหากไม่มั่นใจให้โทรที่1441เพื่อสอบถามรูปแบบนะคะเพื่อตรวจสอบ ข้อมูลว่าถูกต้องหรือไม่นะคะได้ตลอด24ชั่วโมงหรือหากท่านใดตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแล้วนะคะก็ให้รีบโทรที่1441ตลอด24ชั่วโมงเช่นเดียวกันยิ่งโทรไวนะคะการระงับแล้วก็อายัดบัญชีของคนร้ายก็จะเป็นไปด้วยไวแล้วท่านผู้เสียหายนะคะก็จะได้รับเงินคืนโดยไวและนอกเหนือจากนี้ค่ะมาตรการพรก.ไซเบอร์ที่ออกมานะคะการเร่งคืนเงินผู้เสียหายค่ะก็สามารถทำได้โดยเร็วยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดนะคะ
อืม
โดยคาดว่าประมาณเดือนหน้าค่ะเราจะเริ่มได้ยินข่าวดีว่าจะมีการคืนเงินให้แก่ผู้เสียหายล็อตแรกนะคะจากมาตรการของพรก.ตัวนี้ค่ะ
ค่ะทีนี้ท่านโฆษกคะสถานการณ์เรื่องของข่าวปลอมในปัจจุบันเนี่ยหลังเกิดสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตอนนี้มีเรื่องไหนที่อยากจะชี้แจงกับประชาชนไหมคะ
ค่ะเรื่องวันนี้ค่ะด้วยสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะคะความขัดแย้งระหว่างประเทศแล้วยังต้องมาพบเจอกับสถานการณ์ข้อมูลนะคะที่ทั้งปลอมหรือบิดเบือนนะคะจากผู้ที่ไม่ประสงค์ดีก็อยากขอนำเรียนพี่น้องประชาชนค่ะว่าในกรณีที่ เห็นนะคะต้นตอแหล่งข้อมูลใดที่ไม่น่าเชื่อถืออยากให้ตรวจสอบให้ถูกต้องค่ะเพราะวันนี้นั้นนะคะในห้วงเดือน มิถุนายนนี้เองค่ะวันที่1ถึง22มิถุนายนนี้นะคะก็ได้มีการกวาดข่าวปลอมนะคะทั้งหมดพบต้นตอทั้งหมดจากกว่า4ล้านแหล่งนะคะจนทำให้สกัดมาได้ทราบว่ามีข่าวปลอมนะคะในเรื่องของปัญหาระหว่างไทยกัมพูชา167เรื่องค่ะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้มาตรการความรุนแรงค่ะเช่น
อืม
วันนี้ไทยส่งโดรนนะคะจัดการเริ่มรบกับกัมพูชาหรือนะคะข่าวที่บอกว่ายิงกันแล้วมีผู้เสียชีวิตแล้วถล่มกันแล้วนะคะหรือข่าวที่สำคัญที่จะมาหลอกลวงได้ก็คือกัมพูชายึดพื้นที่แล้วได้พื้นที่ไทยไปแล้วนะคะซึ่งข่าวเหล่านี้ค่ะอยากเตือนประชาชนทุกท่านว่าให้นะคะติดตามแหล่งข้อมูลให้ดีนะคะเพราะวันนี้นั้นใครก็สามารถให้แหล่งข้อมูลได้แต่แหล่งข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดอยากให้เชื่อข่าวหลักนะคะหรือช่องทางการสื่อสารของรัฐกระทรวงต่างประเทศนะคะนายกรัฐมนตรีหรือกองทัพเพียงเท่านั้นค่ะหรือนะคะหากใครพบเห็นข่าวปลอมหรือข่าวที่สงสัยว่าจริงหรือไม่ค่ะในส่วนนี้สามารถนะคะติดต่อได้ที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยโทรเบอร์ 1111 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านโฆษกวงศ์อะเคื้อ บุญศล โฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะคุณมิ้นขอขอบคุณค่ะ